สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้มีอีเวนต์จี้เข้ามาใหม่ประจำวันอังคารที่ 13 ตุลาคมก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าจี้เครื่องรางอะไรเข้ามาไปเดี๋ยวพาไปดูกันเลย อะไรว่าแกนแม่เหล็กกักขัง โอ้มาแล้วจากหลังจากที่รอคอยกันมานาน เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามภายใน 4 ช่องหน้าหลังและขังคุก ขังคุกนี่ก็จี้พวกจี้ยกเว้นข้ามทางทุกชนิดจะไม่แสดงผล แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังเล่นยากเพราะมันมีพวกป้องกันมีออฟป้องกันกันนะแต่ก็ถือว่าเป็นจี้ที่โหดอยู่ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันว่าดูต่อกันว่าเขาให้หาอะไรบ้าง ชิ้นส่วนแกนแม่เหล็กกักขัง S 4 ชิ้นเพื่อแลกเป็นแกนแม่เหล็ก S ก็มีสะสมครบ 1 ครั้งจะได้รับของรางวัล วัตถุดิบจะไม่หายไปก็จี้ที่ได้ก็จะมีประมาณนี้ มีรถตำรวจ โอ้ เอามาตั้งด่านแล้วเนี่ย หา A บวกแม่เหล็ก 2 ชิ้นจะได้เท่ากับหา8 ชิ้น ชิ้นส่วนแม่เหล็ก A ธรรมดา 3 3 4 12 12 ชิ้นจะได้ครบ และแรกได้ครบก็อะไรวะเนี่ย ใส่ต้องเติมแน่ 29 บาทแน่ๆเลย เพื่อแลกเป็นแสงกิติยศ เดี๋ยวไปดูประกาศดิแสงเสียงกิติยศ เมื่อสร้างหลุมดำ 70% เพิ่มเข้าทางคูณ2 เป็น 4.8 เมื่อตกก่อล้าง 80 หลบหนีทันที โอกาส 50 ป้องกันการโจมตีดีแค่ 2 ออฟเมื่อถึงหลุมดำกัดเคลื่อนทันที โอ้ มุดหลุม ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสุ่มหาว่าจะปิดกันเท่าไหร่ โอ้ ไม่มาเลยว่ะ คะแนนลัคกี้ A บวกน่าจะออกยากอยู่นะ 50แรกผ่านไป เห็นแสงแวบ เฮ้ย แสง แสง <laughs> ถ้าจะยากว่ะ A บวกยังไม่มาเลยอ่ะ หมดไปจะ500แล้วอ่ะ โอ้ มาแต่ A ว่ะ A ขาดกี่อันวะ อ๋อ ได้ A อีกแล้ว A บวกยากจริงๆด้วยว่ะ ยังไม่มาเลยสักอันเลย เปิดได้แต่กล่องดองมาอันเดียวเอง โอ้ จะผ่านแล้วยังไม่ได้สักอันเลย โอ้ ได้แต่ A ว่ะ แงว โห จี้นี่เอามาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ เข็มทิศ ต้องครึ่งโหล ไปกันต่อเลย ต้องขายก่อน ขาดอีก7อันอะ A บวกอะ ไม่มาเลยอะ พันฝ่าไปแล้วอะ ถ้าจะยากอะ ต้องมาบ้างแล้วล่ะ เออ อีก 6 อัน โห ตัวเพื่อนบิน เจอบินอะไรตอนนี้ มาไหม โอ้โห การ์ดดำ เอามาทำอะไรเนี่ย แต่ว่าต้องสักอันละ โอ้โห หลงดีใจแทบแย่ วะ สักอันเถอะ แงว เฮ้ย โห ขาดอีก 6 อันนะ A ก็น่าจะใกล้จะครบแล้วล่ะ โอ้ย จะ 2,000 แล้ว A บวก ไม่มาเลย โอ้ มาแต่ A ว่ะ ถ้าจะยากอะ เอาวะ แสงมาแล้ววะ จะ 3,000 แล้วนะเนี่ย ยังไม่ โอ้โห A บวกมาอันเดียวเอง อะไรวะเนี่ย ขอ A บวกหน่อย A บวก A บวกอยู่ไหน โอ้ เอามาทำไมเนี่ย จะยากไปไหนเนี่ย A บวก ขาดอีกต้องหกอันนะ โอ้ 3,000 มาอันเดียว บ้าไปแล้ว A บวกอยู่ไหน โอ้ A บวกเหมือนกันแหละ แต่มันอะไรก็ไม่รู้ A บวกของฉันอยู่ไหน ไม่คิดจะออกให้เลยเหรอเนี่ย โอ้ ล็อกได้ใจจริงๆเลย ออกสักหน่อยเถอะ อีกต้องหกอันเนี่ย จะ 4,000 แล้วเนี่ย โอ้โห จะยากไปไหนอะ โอ้โห อันที่สามก็จะโผล่วะ อันที่สี่ต้องมาวะ เฮ้ย ทำไมมันยากจังวะ 4,000 ไปแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ <coughs> ขาดอีกห้าอัน A ครบแล้วอะ ล็อกอินแจกปะวะ ไม่แจกนะหรือยังไม่ส่งอะ ทำไมมันยากจังวะ โอ้ อันที่สี่มาแล้ว จะ 5,000 แล้ว โอ้ อันที่ห้ามาแล้ว อันที่หกต้องมาแล้ว โอ้โห สามอันเอง โอ้โห จะ 5,000 แล้ว A บวกอีก ไม่มาว่ะ สามอันนี่ไง โอ้โห ยากจังวะ 5,000แล้ว โอ้ย ยังไม่ปิดเลย โอ้ ไม่มาว่ะ ขอเอบวกหน่อย เอบวกจริงๆแหละ ทั้งหมดมันต้องมาสักอันละ โอ้โห มาไตเอ โอ้ 5,000 ฝ่าละ โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ แค่สามอันเอง โอ้ 6,000แล้ว โอ้ย โอ้โห ไม่มาว่ะ เออ แม่งมาได้ก็คะแนนลัคกี้ว่ะ ขออีกอันหนึ่ง สองอันเอง ปิดเถอะ ขี้เกียจสุ่มแล้ว เมื่อยมือแล้ว โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ สองอันเองอะ โอ้ย เหมือนสุ่มหาสัก 10 อัน จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย ปิดสักทีเถอะ ขี้เกียจสุ่มแล้ว โห อะไรวะ โอ้ย เอมาทำไม เอครบแล้ว เออีกแล้ว 7,000 แล้วเนี่ย เอบวกอีกสองอันเอง ทำไมมันยากจังวะ มาอีกอันหนึ่งโหก็จะโผล่มาได้ อีกอันเดียวเอง ปิดเถอะขอร้องแล้วขี้เกียจซุ่มแล้ว วะต้องมาแล้วล่ะ ปั๊บ วะต้องปิดละ กล่องเนี้ยต้องปิดแน่นอน <laughs> โอ้ย อันเดียวก็ยังยากอะดูเถอะ เอาวะกล่องเนี้ยต้องปิดแล้วล่ะ ปิดไหม ปิดเถอะขอร้องแล้ว ซูมจนกล่องเต็มอะ โอ้ อะไรกันวะ เออ ปิดสักที โอ้โห ดูเขามาดิ มาเกินอีกด้วย หาแทบตายพอมามาเกินเลย ปิดเท่าไหร่วะ 4,900 4,000 4,000 4,850 7,850 หนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยก็ 7,850 นะครับ เพื่อนๆ ก็เพื่อนๆปิดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ผมก็ขอจบ คลิป การรีวิว การสุ่มหาไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณครับก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย